ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ตามนั้นเลยค่ะกริ๊ง
ง่ายมากเลยเนาะ
ง่ายค่ะ
อืม
เนี้ยเขาค่อนข้างแบบเฮ้ยสดชื่นและสดใสมาพักใจให้เรานิดนึงนะฮิวใจให้หน่อย
ค่ะ คือ วันนี้ซับหน้าแล้วซับหน้าอีก เพราะว่าต้องเจอเขากลัวเขาจะมาแบบว่า เอ้ย เธอจะมาแบบว่าเออหน้าฉันนี่จะยังไง เพราะเขาเป็น makeup artist นะคะ ชื่อดังของเราเลยนะคะ
ใช่เลยค่ะ
เป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยนะคะ จนได้รับฉายาค่ะ ช่างแต่งหน้าฝีแปรงมหัศจรรย์นะคะ ไม่ว่าจะลงแปรงแต่งหน้าใครก็คือเป็นไงสวย
ปังไม่
โอ้โ
จึ้งปังไม่
ไหว
ห
ไหว ต้อนรับเลยดีกว่าน้องฉัตรค่ะ น้องฉัตรชัดชัยสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ค่ะ
น้อง
สวัสดี
สวัสดีค่
ฉัตรฮิวใจให้
ครับ
ะ
พี่หน่อยเหอะแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันทำลายจิตใจพี่มากเลย
ใช่ จริง
ช่วงนี้น่ากลัวจริงๆนะครับทุกคนต้องระวังตัวด้วยนะครับ
น่ากลัว
จริง
ค่ะแต่เจอฉัตรนี่ต้องบอกเลยว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
ใช่ครับ
อืม
ฉัตรก็ดูดีแบบเจอกันกี่ครั้งดูดีแล้วดูดีขึ้นมากๆเลยอ่ะ
พี่เป็กกี้ จริงเหรอครับ เพราะว่าได้ความเฮงจากอาจารย์
ใช่
นี
ครับ
โอ้
ค่ะ
่
ย
<laughs> คือจริงๆ เราก็ดูแลตัวเองด้วยครับก็ทำงานเยอะมาก
ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่านอกจากเราเป็นช่างแต่งหน้าแล้วเนาะเราก็ยังมีความเป็นแบบ CEO ดูแลเรื่อง Product ผลิตภัณฑ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เรารู้สึกว่ามันเป็นการเสริมสร้างบุคลิกเนาะอย่างเช่นเวลาเราไปคุยงานหรือว่าไปแบบเจรจาต่อรองหรืออะไรต่างๆเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็คือกลิ่นปากหรือว่าการพูดจาของเราอย่างเงี้ยมันอยู่
ค่ะ
อืม
ใกล้ใครก็ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเรา fresh เราสดชื่นแล้วก็ไม่มีกลิ่น
เอออันนี้จริง
ซึ่งสำคัญ
ที่มันไม่พึง
อันนี้จริง
มาก
ประสงค์ใช่
เวลา
สำคัญ
เวลาเราเป็นช่างแต่งหน้าเนาะเวลาแต่งหน้ามันใกล้มาก
ใกล้มาก
หรือบางทีเราพูดกับเขาอะมันแบบเวลาเราพูดกับใครเราจะมองปากมองหน้ามองอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วเราใส่ใจมาก
ครับ ใช่จริงๆ
แล้วนุก
ใช่ไหม
ค่ะ
ครับจริงๆไม่ใช่แค่เฉพาะแบบว่าตัวเรานะบางทีเราแต่งหน้าลูกค้าด้วยอะคือไม่ว่าจะเป็นแบบบางทีบางคนเขานอนน้อยเนาะมันก็จะมีในเรื่องของภาวะเครื่องในหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีกลิ่นอย่าง
ค่ะ
แล้วการบอกกันเป็นอะไรที่ยากมากนะเรื่องกลิ่น
เงี้ย
อืม
ปากอ่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ยาก
ใช่
อันนี้
มาก
ใช่เราก็เลยรู้สึกว่าเราก็ต้องแบบค่อนข้างระมัดระวังนิดหนึ่งในเรื่องของแบบความสะอาดในเรื่องของกลิ่นปากซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลักการเลยนะครับนอกจากการดูแลสุขภาพแล้วอะคือเราต้องมีเขาเรียกว่าตัวช่วยในเรื่องของการ
ครับ
ค่ะ
ยับยั้งพวกแบคทีเรียในช่องปากเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เรามีกลิ่นปากเพราะว่าบางทีเหงือกเราอักเสบ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่ามันมีพวกเขาเรียกว่าเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้ว
ครับ
ค่ะ
คนเป๊ะอย่างน้องฉัตรเนี่ยเลือกใช้อะไรคะ
ใช่
ใช่
จริงๆอะไทยมีเทคนิคเลย นอกจากไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางที่แต่งหน้าตัวเองแล้ว รวมถึงเสื้อผงเสื้อผ้าแล้ว ยังมีในเรื่องของการดูแลช่องปากนั่นก็คือยาสีฟันใช่
ค่ะ
เป็นยาสีฟันตัวนี้เลยครับ
อืม
เป็น
ครับ
ค่ะ
Visco นะครับ
อืม
ตัวนี้เลยนะฮะ
คือยังไง
ไอตัวนี้เขา
อะ
Healthy White Toothpaste นะครับ Toothpaste
ความดีเด่นของเขาคืออะไรฮะ
เออมันเป็นตัวช่วยเรายังไงอะคะ
คือมันเป็นยาสีฟันที่น้องฉัตรเนี่ยมีส่วนร่วมตั้งแต่เริ่มต้นเลย เพราะว่าเกิดจากที่ว่าเคยแปรงฟันแล้วเนี่ยเคยไหมฮะแบบบางทีแปรงฟันแล้วเป็น
ค่ะ
สำลัก เพราะว่าบางทีมันแรงด้วย
มันเผ็ด
อ่าอ่า
พิมเสน
มันเผ็ด
อ่าอ่าอ่า
เคยค่ะ
ซึ่งมันไม่ดีต่อเวลาถ้าเกิดสมมติว่าผู้สูงอายุหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราต้อง save มากตรงนี้นะครับก็คือเวลาเราแปรงแล้วมันก็จะมีความแบบอึ๊ะอย่างเงี้ยหรือแบบสองเนี่ยมันจะมีในเรื่องของเหงือกที่แบบว่าพอเปลี่ยนยาสีฟันแล้วเนี่ยบางทีช่องปากเป็นแผล
ค่ะ อ่ามัน
อื
burn
คือแบบ
ม
มันเหมือน burn นะ
อ่าจริงมันแรงไปบางที
ใช
ใช่ไหม่
ซึ่งเราก็หาเหตุผลไม่ได้เฮ้ยนอนน้อยหรือเปล่าก็ไม่นะเราก็ว่าเราก็ได้นอนนะอะไร
อืม
อุ้ย
เงี้ย
อืม
บางทีแบบยาสีฟันอย่างเงี้ยระงับกลิ่นปากไม่อยู่แปรงเช้าบ่ายๆเอาละ
ใช่ครับ ครับ
รู้สึกว่าไม่มั่นใจละกลิ่นมาอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
นอกจากกลิ่นปากแล้วเนี่ยที่สำคัญแล้วที่เราจะต้องยับยั้งแล้วนะครับอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยคือยาสีฟัน
ค่ะ
Visco นะครับตัวนี้เนี่ยเรามีส่วนผสมของฟลูออไรด์ถึง 1,500 ppm ด้วย
อ
ค่ะ
ซึ่งอืย่างที่รู้ว่าฟลูออไรด์
ม
ค่ะ
เนี่ยมันช่วยในเรื่องของเขาเรียกว่าป้องกันฟันผุเนาะซึ่งบางทีเนี่ยเราเนี่ยอาจจะแบบโอเค ตั้งแต่เด็กเล็กจนโตเราไม่เคยให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแลช่องปากหรือฟันเลยแต่สำหรับน้องฉัตรแล้วอะนอกจากการแต่งหน้าที่ว่าสวยแล้วอะครับจริงๆฟันน่ะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของ
สำคัญ
ค่ะ
ใบหน้ามากเคย
มาก
ค่ะ
สังเกตไหมว่าบางคนเนี่ยยิ้มไม่สวยหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งฟันเป็นอะไรที่เราจะต้องรักษามันเหมือนกระดูกชิ้นหนึ่งอะที่เรา
ค่ะ
อืม
จะต้องแบบรักษาเขาให้ดีที่สุดเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาเราพูดกับใครแล้วแบบฟัน
ค่ะ
เขินเนอะเขิน
หลออย่างเงี้ยมัน
จริง
เนอะ
ก็ไม่ได้ถูกไหมฮะ
ไอ้ฟันหลอก็หนักสุดแล้วนะสำคัญฟันเหลืองอีกเงี้ยแบบโอ้โ
อ่าใช่
ใช่
ห
ใช่แล้วฟัน
มันคือโง่เฮงอย่างหนึ่งนะเธอ
ถูกต้องครับซึ่งตัวนี้นะครับเขาก็มีตัวช่วยนะครับในเรื่องของการเคลือบฟันนะครับอย่างเป็นธรรมชาติเลยทำให้
อืม
ค่ะ
ฟันตัวนี้เนี่ยมันดูขาวขึ้นกระจ่างใสขึ้นนะครับใช่
เห็นบอกว่าฉัตรคิดหาค้นสูตรนี้เป็นปีเลยเหรอคะ
ใช่เห็นบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งด้วยในการคิด
โอ้โหเขาเรียกว่าคิดค้นมาเป็นปีเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่แค่ปีเดียวนะ เราต้องลอง test ลองใช้ เคยแบบว่าแปรงตั้งแต่แบบว่าหูยแบบแปรงแล้วปากเยินอ่ะหรือแปรงแล้วสำลักอย่างที่เราบอกว่าเคยเป็นมาแล้ว
อืม
หรือบางอันน่ะยาสีฟันจะใส่แป้งเยอะ
ค่ะ
หรือว่ามีส่วนผสมของฟองที่มันแบบว่าโอ้โหแปรงแล้วแบบฟองฟอดนึกว่ายาสระ
อ่า
อ่า
ผมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อ่าอ่า
ค่ะ
จะอยู่ในปากเราอย่างเงี้ย
อ่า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 
แล้วแบบมันไม่ได้ไงซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากจะมีคุณสมบัติในเรื่องของการปรับสภาพสีฟันหรือมีฟลูออไรด์หรือว่ามีตัวที่ช่วยทำให้ฟันของเราแข็งแรงแล้วนะครับยังมีสมุนไพรถึง4ชนิดด้วย
เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในสมุนไพร4ชนิดนี้มันมีทั้งสมุนไพรโบราณสมุนไพรฝั่งตะวันตก
อืม
ค่ะ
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 สมุนไพรที่ช่วยในเรื่องของการหนึ่งเลยนะฮะยับยั้งพวกแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์ก่อน
ค่ะ
ค่ะ
2เนี่ยช่วยเขาเรียกว่าเพิ่มนะครับเพิ่มเติมให้ลมหายใจของเราเนี่ยสดชื่น
ค่ะ
นะครับหรือบางคนเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีปัญหาที่มาด้วยในเรื่องของกลิ่นปากนะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ครับนั่นก็คือเหงือกอักเสบนะครับคออักเสบ
ค่ะ
อืม
หรือว่าช่องปากบริเวณเนี้ยอักเสบนะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราเป็นแผลในช่องปากมากๆอ่ะไม่ดีนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ารู้ไหมครับว่ามันเป็นเหตุก่อทำให้เราเนี่ยอาจจะเกิดมะเร็งในช่องปากได้
อืม
อืม
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดหลายๆคนนะครับถ้าเกิดรู้แล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของช่องปากของเราเนี่ยเราควรจะไปตรวจสุขภาพฟัน
อืม
ค่ะ
ใน1ปีเนี่ยควรจะตรวจสุขภาพฟัน2ครั้ง
นี่เป็นคนชอบหาหมอฟันมากแต่เมื่อ
นี่
ใช่
กี้ ฉัตรบอกว่ามีสมุนไพรอ่ะเราก็จินตนาการเลยนะ กลิ่นนะคุณ พอมันใกล้กับปากแล้วเป็นสมุนไพรอ่ะมันจะน่ากลัวหรือเปล่ากลิ่นอ่ะ
มันจะเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหคำว่าสมุนไพรคือไม่อยากให้รู้สึกว่าโอ้โหเหมือนเราตำใบสะระแหน่แล้วมาใส่
เออ
เดี๋ยวไม่ใช่ฉันแบบแปรงไปแล้วเป็นยังไงสมุนไพรก็คือ
ไม่ใช่
โอ้โ
เธอ
คือมัน
ห
จ๋ายุคนี้หมดยุคขัดใบข่อยแล้วค่ะ
<laughs> หรอ
ใช
ใช่
่มันไม่ขนาดนั้นครับคือมันเป็นกลิ่นลมเขาเรียกว่ากลิ่นสดชื่นคือพอเรา
ค่ะ
fresh
แปรงฟันเนี่ยมันจะรู้สึกแบบสดชื่นได้เลยเนี่ยอย่างตัวเนี้ยน้อง
ค่ะใช้เยอะไหมคะน้องฉัตร
ใช้เยอะไหมหรอครับจริงๆก็คือแนะนำว่าใช้เยอะก็ดีนะครับจะได้หมดไวๆนะฮะแต่จริงๆก็คือ
อืม
ตายแล้ว
เรา เวลาเราบีบเนี่ยก็คือมันมีแปรงความยาวเท่านี้เนาะเรา
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็บีบให้มันตามความยาวแปรงเทคนิค
อ่าฮะ
ค่ะ
การแปรงฟันเนี่ยเราก็ต้องแปรงที่แปรงซ้ายแปรงขวาแปรงบนแปรงล่างนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
พอเขาเรียกว่าอะไรนะพยายามแปรงนะครับช่วงซี่ฟันของเราเนี่ยนะครับให้มันสะอาด
ขึ้นลง
ลอง
และที่สำคัญที่คนชอบลืมและเป็นส่วนที่ทำให้เกิดกลิ่นปากนั่นก็คือการแปรง
ยังไงคะ
อ่
ลิ้น
อ
า
จริงบางคนแบบว่าฟันขาวนะลิ้นขาวด้วยเป็นฝ้าไม่ได้
ืม
<laughs> ต้องแปรงลิ้นด้วย
นะ ต้องแปรงลิ้นด้วยอ่ะแล้วอย่างเงี้ยเราคิดค้นมานานแล้วก็เห็นว่ามี เรามีโปรอะไรบ้างนะวันเนี้ย
คือปกติแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่านอกจากที่ว่าน้องฉัตรเนี่ยเป็นคนที่ทำเครื่องสำอางแล้วเนาะหลายๆคนเนี่ยรู้ว่าน้องฉัตรเป็นคนที่เลือกเยอะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแฟนก็เลือก
ฉันก็เลือกไหนฉันต้องลองดมกลิ่นก่อนคุณฉัตรเอามาเอากลิ่นมาให้ลองดมก่อนคือฉันก็เลือกนะยาสีฟันนี่เป็นคนเลือกเยอะมากจริง
ค่ะแฟนหล่อด้วยอ่ะ เออ
คืออยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนน่ะลองได้สัมผัสจริงๆ
กลิ่นดี
ค่ะ
แล้วจะรู้เลยว่ามันทำให้ปากของเราเนี่ยลมหายใจสดชื่นจริงๆอย่างที่บอกว่าโปรโมชั่นตอนแรกเนี่ยคือเขาบอกว่าหุ่นมารายการเนี่ยต้องพิเศษจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ขอนะ
1 หลอดเนี่ยจริงๆของเขาเนี่ยราคา490 บาท
ค่ะ
ค่ะ
เนาะแต่ว่าวันนี้นะครับถ้าเกิดซื้อ เราให้เลยนะแพ็ค 1,500 วันนี้เราไม่ขาย เราขายแค่490 บาท
ได้อะไร
อืม
โอ้โห
บ้าง 490 บาท
ก็ยาสีฟัน3หลอดเลยแล้วก็ได้ยาสีฟันด้านล่างหลอดเล็กอีก3หลอดเท่ากับว่าเป็นทั้งหมด6 หลอด
ค่ะ หกหลอด
โอ้โห
ใหญ่ 3เล็ก3นะคุณผู้ชมวันนี้เรียกว่าเปิดโปรน้องฉัตรนะคะกับการเอายาสีฟันตัวที่ดีที่สุดนะซึ่งน้องฉัตรนะคะคิดค้นมาประมาณเกือบ2ปีนะคุณผู้ชมกับโปรนี้นะคะโปรน้องฉัตร490
ค่ะ
บาทนะคะหลอดใหญ่3หลอดเล็ก3โทรได้ที่ไหนคะ
โทรได้ที่นี่เลยนะครับ02นะครับ123 3899นะครับ
หรือว่า LINE แอด
เรามีนะครับ LINE แอดด้วยนะครับเป็นแอดนะครับ
Visco
visco.th นะครับแอดนะฮะ
.th
visco.th ครับ
หรือเอาง่ายๆสแกน QR code ที่หน้าจอก็ได้นะวันนี้โปรดีมากๆนะคุณผู้ชม3หลอดใหญ่นะบวก3หลอดเล็กนะคะในราคา490 บาทที่สำคัญเขาส่งฟรีด้วยนะโทรที่
คุ้มมาก
02-123-3899 นะคะหรือว่าสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะคุณผู้ชมสะดวกมากอ่ะคือหลายๆคนเห็นน้องฉัตรมานานมากแล้วเขาเป๊ะหมดจริงๆชีวิตเขาว่า
ใช่ อืม
หน้าก็เป๊ะแต่งให้คนอื่นก็เป๊ะตัวเองก็เป๊ะ
ใช่
แฟนก็เป๊ะบ้านก็เป๊ะฟันเขาก็เป๊ะด้วย
อืม
ครบ
เพราะฉะนั้น
ใช่
ทุกอย่าง
ใครอยากเป๊ะอย่างน้องฉัตรนะ
ลายเซ็นก็เป๊ะด้วย
โอ้เธอขอบพระคุณ
ลายเซ็นก็เป๊ะด้วย
แอบนิดนึงขอบคุณอาจารย์ในรายการ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น
เลยนะครับ
ยินดี
ะ
อ่ะ
เพราะว่าได้อาจารย์ช่วย
ค่ะ
ย้ำโปรอีกสักรอบค่ะ
ค่ะงั้นย้ำช่องทางด้วย
ครับผมก็โปรนะครับ อย่างที่บอกว่ามารายการนี้พิเศษจริงๆนะครับ ก็คือซื้อ 3 หลอดนี้นะครับ ถ้าเกิดคิดเป็นเงินเนี่ยในแพ็คนะครับมันจะมี 3 หลอดใหญ่นะครับ แล้วก็ 3 หลอดเล็กนะครับ ทั้งหมดก็จะได้เป็น 6 หลอดนะครับ
ครับ
ค่ะ
ในราคา 1,500 บาทเราไม่ขายเราขายเพียง 490 บาทเท่านั้นครับคุ้มมาก
ซึ่งปกติเขาขายเดี่ยวนะ 1 หลอด 490 แต่วันนี้คุณเอาไปเลยใหญ่ 3 เล็ก 3 490 บาท สแกน QR code ที่หน้าจอค่ะ วันนี้ขอบคุณน้องฉัตรมาก ๆ เลยนะ
ยินดีเลยครับ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
อยากจะบอกว่า
ะ
ครับ
กลับแต่ตัวทิ้งเสื้อกับรองเท้าไว้ได้ไหม
เอางั้นของบูมกับอาจารย์ก็เอาทิ้งยาสีฟันไว้แล้วกันเนาะ
คนละครึ่งหลอดยาสีฟันค่ะ
ช่วงหน้าพี่ต๋องยังอยู่นะคะ
เราจะได้ยิ่งสวย
เดี๋ยวกลับมาคุยกันกับพี่ต๋องนะคะ
ครับดูคุยแซบโชว์เสร็จแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดดิ่งนะครับผม ใครโทรมาอย่ารับล่ะ